โอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่
หยัง
พอดีพอดีข่อยเห็นเจ้าข่อยกำลังสิไปหาเจ้าพอดีเลย
เอา ไปหาเฮ็ดหยัง
โอ้ยอีหล่าข่อยอะในอีหล่าข่อยนะจ้ามันเป็นอีหยังผีเข้ามันบอกคือไดไปเอาไปเบิ่งให้ข่อยได้พ่อใหญ่ไหม
อยู่ไสล่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่ไส โอ้ยเนาะ กำลังสิไปดูดวงให้เขา ไปแล้วแม่พาเขาไปเบิ่ง
มาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ มาเบิ่งอีหล่าให้ข่อยได้นี่ไว้นี่ไว้ จักมันเป็นหยังนะอีหล่านะ
โอ้ เป็นหลายเติบเลยตัวนี้ อย่างได้กับผีแท้ๆ
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ไป พอใหญ่สิเฮ็ดให้ออกไปก่อน
ให้ข่อยไปทานอกบ่พ่อใหญ่
เออผู้ใดสิเข้ามาก็อย่าให้มาเด้อ
ซอยลูกข่อยเด้อซอยลูกข่อยเด้อ
เออ ผู้ใดเขาอย่าให้คนเข้ามาวนเด้อ มันสิเสียพิธี ใช่ล่ะเบิ่งอีหล่ะ พอสิเฮ็ดให้
แม่ เสียงลูกกูนะ บอนเฮ็ดออกให้หานกูได้แม่เนาะ ผีเข้าลูกกูอีหลีตอนนั้นน่ะเนาะ เศร้าซะเนาะบัดนี้เนาะ พ่อหมอซอยได้อีหลีได้แม่เนาะสาธุเด้อพ่อหมอเด้อ
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
โอ้ย
ฮะ
เป็นจังไหนล่ะพ่อใหญ่ลูกข่อยเป็นจังไหนลูกข่อย
มันก็นอนอยู่หันลาจักหน้อยมันก็ลุกดอก โอ้
ออกไปล่ะ
ออก
ออกเบิดไป
หมดเลยหมดหมดแท้
ผีบ่ออกพ่อใหญ่
นั่นแม่นกูนี่ละ
โอ้ยบักปอบมึงเอ้ย